สวัสดีค่ะ การเขียนโปรแกรมด้วย Scratch คลิปนี้เราจะมาวาดรูปแปดเหลี่ยมกันค่ะ เริ่มต้นกันเลยนะคะ ที่ปุ่มบอก Event ค่ะ เอา When คลิกมาใส่นะคะ เมื่อเริ่มต้นการคลิกที่ธงเขียวนะคะ จะให้โปรแกรมทำอะไรค่ะ ในที่นี้เราจะให้โปรแกรมวาดรูปแปดเหลี่ยมนะคะ ไปที่บล็อกคำสั่ง Pen ค่ะ ใช้คำสั่ง Erase All ค่ะ ถ้ามีรูปอะไรก่อนหน้านี้ให้ทำการลบให้หมดก่อนค่ะ จะโหลดปากกาลงค่ะ ทีนี้เรามาดูลักษณะการทำงานนะคะ จะเป็นลักษณะการทำงานซ้ำๆกันอยู่ทั้งหมด แปด รอบค่ะ เพราะว่าเราจะทำการวาดรูปแปดเหลี่ยมใช่ไหมคะ ไปที่กลุ่มบล็อก Control ค่ะ เลือกคำสั่ง Repeat ค่ะ เราจะทำการสร้างรูปแปดเหลี่ยม เพราะฉะนั้นต้อง Repeat ก็คือทำซ้ำแปดรอบค่ะ เสร็จแล้วนะคะ จะให้ตัวละครเนี่ยทำอะไรนะคะ เราก็จะให้ตัวละครเคลื่อนที่ไปไปที่กลุ่มบล็อก Motion ค่ะ ใช้คำสั่ง Move นะคะ ก็คือเราจะให้ไปประมาณ แปดสิบ ทำการ Turn ค่ะ สามร้อยหกสิบ องศาหารแปดเหลี่ยมก็เท่ากับ สี่สิบห้า องศาค่ะ ลองทดสอบโปรแกรมดูค่ะ เราก็จะได้รูปแปดเหลี่ยมนะคะ เราจะลองมาเพิ่มลูกเล่นให้กับเจ้าแปดเหลี่ยมให้มีความสวยงามขึ้นค่ะ ไปที่บล็อกคำสั่ง Pen ค่ะ ให้เลือกที่คำสั่ง Change Pen Color by นะคะ สำหรับคำสั่ง Change Pen Color นะคะ จะเป็นการเปลี่ยนค่าสีค่ะ ทดสอบโปรแกรมดูนะคะ จะเห็นว่ารูปแปดเหลี่ยมของเรามีการใส่สีสันเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ ก็ดูสวยงามอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ ลองใช้ความคิดสร้างสรรค์ประยุกต์เป็นรูปอื่นๆดูค่ะ พบกันได้ใหม่ในคลิปการเรียนเขียนโปรแกรมด้วย Scratch ในบทถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ